เขียวก่อน สวัสดีครับผม ยังไม่มีใครมาดูเราเกิดสวัสดีไว้ก่อนนะ ตามธรรมเนียม สวัสดีวันหวยหวยออกวันที่สิบหก สิงหา <laughs> เป็นการไล่สด ตีสามพี่น้อง ไอการตื่นตีสามตีสองครึ่งตีสาม อะไรประมาณเนี้ยเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตผมนะ ผมจะตื่น ตื่นเอ่อ ตีสามครึ่งเอ้ยตื่นตีสามสวัสดีหนึ่งท่านที่เข้ามาชมนะครับ <laughs> วันนี้มาแก้ทรงเพมหน้าที่มันรุดฟอร์มจะทำไงให้มันเล่นได้ เนี่ยพี่น้องเห็นนะ เป็นไม้ที่โคตรมา จากสวน จากสวนแล้วเล่นไม่ได้ ก็จะทำการแก้ไข ให้มันเป็นไม้ที่กลับมาเล่นได้เลี้ยงได้ สามารถนำมาสร้างทำ บอนไซได้ ก็จะทำการตัดแต่ง ตัดแต่งเนี่ย แก้ทรงมัน ไม้มันรูดฟอร์ม ถ้าตีห้าครึ่งผมจะไล่สดอยู่ในเพจสวน Korat Bonsai Farm นะครับ เอ่อวันนี้ฝนตกผมไปแต่งไม้ในสวนไป ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้อ่ะ ก็เลยไม่รู้อะไรไปทำอะไรก็เลย เอ่อมาทำการแก้ไขตอเพมหน้าที่ ดูสภาพแล้วไม่น่าจะเล่นได้นะ จะเอามาทำให้มันเล่นได้ ให้มันเลี้ยงต่อเป็นบอนไซได้ มันจะได้ไม่เสียของ เพราะว่าปลูกมาก็นานหลายเดือน กำลังใช้ดุลพินิจอยู่ อันดับแรกตัดต้นมันก่อน ผมจะตัดประมาณนี้ จะทำทรงต้นนะ จากการพิจารณาแล้วทำทรงต้นเตี้ย คือจะตัดทดแล้วเลี้ยงกันใหม่เลย สวัสดีหนึ่งท่านที่เข้ามาชมนะครับตีสามกว่าๆวันหวยออก เดี๋ยวคำนวณก่อนนะ ไลฟ์สด YouTube ช่วงนี้กำลังซ้อมมือไลฟ์สดในการทั้งในเพจแล้วก็ใน YouTube ขออนุญาต ตัดกิ่งทิ้งก่อน จะทำไม้ทรงเตี้ยพี่น้องมี ประมาณในหัวละ คือตัดแล้วไปเลี้ยงใหม่ช้ำใหม่ไปสร้างกันใหม่เลย นี่คือส่วนรากของมัน อย่าทิ้งนะของดีนะพวกเนี้ย เอาไปสร้างบอนไซ จิ๋วสวยๆได้ เพมหน้าเนี่ยเป็นไม้ที่สร้างได้ตั้งแต่รากยันยอดเลยพี่น้อง ขายวิชาหากิน โค้งๆงอๆ แล้วเราก็จะนำไปสร้างเป็นบอนไซ เอาไปชำใหม่ทำเป็น วัตถุดิบบอนไซ ทำทรงคร่าวๆไว้ก่อน ไม่มีเรื่องทำมาฝนก็ตก ตกตกยุดยุดแรงมั่งเบามั่งสลับกัน ก็เลยมาไล่สุด อ่าใน ใน YouTube เพราะว่า ยังไม่มีเวลาตัดคลิปเรื่องการไปหาคุดต้นตะโกเลย เมล็ดหา เมล็ดเพมหน้าเมล็ดเพมหน้าไม่มีนะครับผมเลี้ยงเพมหน้ามาประมาณแปดปีผมยังไม่เคยเห็นเพมเพมหน้าออกเมล็ดเลยมีดอกนะแต่ไม่เคยเห็นเมล็ดเพมหน้าสักทีเลยเพมหน้าไต้หวันไม่ ส่วนมากก็ใช้วิธีการขยายพันธุ์ด้วยการ ชำกิ่งหรือชำรากแบบนี้ นี่ ได้แล้วหนึ่งต้น เดี๋ยวเรื่องรากเดี๋ยวมาคุยต่ออ่ะคุยเรื่องไอ้นี้ ทำใหม่ คือจะสร้างใหม่มันเป็นไม้เสียรูทฟอร์มแบบ สภาพใช้ไม่ได้เหรอพี่น้อง แต่มันก็สามารถเอาไปแก้ทำบอนไซได้เราจะไปชำใหม่ ทำเป็นทรงเตี้ยไปเลย บางทีท่านซื้อไปแล้วนี่ก็ อาจจะนึกทรงไม่ออกก็สามารถแก้กันอย่างนี้ได้ นะ ตัดปุ๊บเตี้ยปั๊บตามสไตล์เขียว ถ้าถ้าด้านเนี่ยมันจะดู มันจะดู ได้ตำแหน่งกิ่งเดี๋ยวจะลองตัดให้ดูแต่มันจะไม่สวยตรง ตรงที่ หน้าไม้มันจะไม่รับกัน เพราะว่ารากฝั่งเนี่ยมัน รากมันบังคับให้อยู่ฝั่งนี้ฐานรากมันอยู่ฝั่งนี้สวัสดีสองท่านที่เข้ามารับชมตอนตีสามกว่าๆบ้านผมโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าบ้านมันอยู่ห่างห่างจากชาวบ้านเขา ก็เลยไล่ซุดกันได้ในยามกลางคืน แต่ถ้ายามกลางวันนี่ก็จะไล่ซุดยาก เพราะรถจะวิ่งผ่านเยอะมาก ผมจะทำไม้เตี้ยอันตรงเนี้ยมันดูสวยแต่ว่า ถ้าอนาคตต่อไปนะบวม ขออนุญาตใช้เท้านะ ต้องหนีบอ่ะพี่น้อง เป็นการแก้ไขไม้นะนี่ ทำเป็นไม้ทรงเตี้ย ทำไม้ทรงเตี้ยเลย เนี่ยถ้าทำจริงเนี่ยกว่าจะได้แต่ละต้นก็ประมาณนี้แหละพี่น้องกว่าจะเซตขั้นตอน คือเราจะเอาไปชำใหม่ เห็นก็ไปเที่ยวงานประกวดกันก็อิจฉากับพี่น้องเอ้ยไม่ได้ไปได้ไหนแต่เขาเลยปีเนี่ย ไม่มีไม้ไม่มีไม้ไปประกวดไม่มีไม้ไปขายเลย นี่ไล่สดลง YouTube ไอ้ คลิปคลิปจะลง YouTube ก็ยังไม่ได้ตัดก็เลยเออทำทำทำลงเอาไว้ ได้ละหนึ่งตอ ตำแหน่งตามันอยู่ช่วงนี้นะ นี่ คืออย่างเงี้ยดู ดูขี้เหร่นะแต่แต่ว่ามันรอด ว่าเดี๋ยวรากมันเกิดใหม่เดี๋ยวเราชำใหม่กัน ตัดเผื่อไปเลยตัดไปเลยสั่นไปเลย เพราะว่า ทำเองจะเห็นเองว่ามันมีตำแหน่งตาแต่ตัดเผื่อสูงขึ้นมาสักเซนหนึ่ง เพราะว่าเราช้ำใหม่ถ้าเราจะตัดชิดตาเลยอ่ะ บางทีกว่าจะช้ำติด ตาตำแหน่งกิ่งมันอาจจะแห้ง อันนี้ก็คุยกันก็ คนกำลังฮัดเล่นบอนไซนะพี่น้องนะ คนไหนบางท่านก็ซื้อเป็นลูกค้าผมบางท่านก็กำลังเข้ามาหาความรู้ คือคนเก่าๆเขาก็ทำเป็นอยู่แล้ว ได้ต่ออ้วนเตี้ยละหนึ่งต่อ แต่ทีเนี้ย เราต้องคิดถึงอนาคต อนาคตว่า ถ้าเราตัดรากยาวขนาดเนี้ยพอมันแตกใหม่มันก็จะรากมันก็จะยาวขึ้นมันจะไม่ ไม่สวย เพราะรากมันจะต้องออกช่วงนี้ ผมต้องการให้รากมัน โคนใหญ่ไปเรียวตัดชิดเลย ต้องต้องต้องคำนวณถึงอนาคตมันด้วย ตัดกันแบบไม่บรรยะบรรยัง ท่านที่ถามหาเมล็ดเพมหน้าเมื่อกี้นี่ ไม่มีนะครับเพมหน้านี่ผมผมเลี้ยงมาหลายปีแล้วผมยังไม่เคยเห็นเพมหน้ามันมัน เคยเห็นมันมีดอกแต่ไม่เคยเห็นมันมีเมล็ดสักที ตัดสั้นไปเลย เดี๋ยวผมช้ำใหม่ช้ำปลูกใหม่ ช้ำปลูกใหม่ก็ ไอ้รากพวกเนี้ยเดี๋ยวมันจะออกรากเยอะเราก็ค่อยมาคัดเส้นรากเอา สวัสดีทั้งห้าท่านนะครับโอ้โห ถือว่าเยอะนะตีสามมีคนเข้ามาดูไลฟ์สดห้าห้าหกคนเนี่ย เออก็จะแตกต่างจากใน ใน Facebook เนาะในเพจในเพจก็จะเห็นชื่อคนเห็น เห็นใครเข้ามาดูแต่ใน YouTube จะไม่เห็นว่ามีใครเข้ามาดู ในหนึ่งต่อ เนี่ยต้องตัดสั้นกระชั้นชิด เพื่อว่าเวลามันออกราก เราจะได้มาจัดรากมันได้ นี่ยังถือว่ายาวนะ เราจะทำไม้อ้วนเตี้ยซูโม่อะฐานรากมันก็ต้องรับพี่น้อง หรือคนที่เข้ามาดูในระดับอาจารย์มั่ง <laughs> สั่นประมาณนี้ <coughs> ฝนก็ตก จะให้ดีก็ใช้มีดเหล่าดินสอเก็บแผลมันสักหน่อย เอาแค่นี้แหละ เอาแค่นี้เลย ทำ ที่จริงปลูก ปลูกเลยก็ได้นะถ้าคนไหนอยากปลูกแต่คราวเนี้ยใน ที่ผมต้องชำน่ะใช้ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวชำคือเราต้องการล่อรากเราเมื่อรากมันออกแล้วเราก็ มาทำการ จัดรากมันใหม่ ให้มันได้เป็นไม้ ทรงอ้วนเตี้ยซูโม่ มันขึ้นอย่างเงี้ย ถ้ามันติดแล้วเดี๋ยวตำแหน่งกิ่งมันจะขึ้นตรงนี้เพราะว่าตามันอยู่ช่วงนี้ อย่างที่ผมบอกว่าจะจะตัดเผื่อไว้ ตัดเผื่อไว้หนึ่งเซน ตำแหน่งกิ่งมันจะอยู่ประมาณนี้ นี่เราจะได้ไม้อ้วนเตี้ยซูโม่ ทรงเตี้ย ต้นก็ใหญ่กว่านิ้วโป้งมือนิดนึง เดี๋ยวพอรากมันออกมาปุ๊บ เราค่อยมาจัดราก ก็ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะถ้า ไม่นั่นอ่ะก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน จากการชำอ่ะหนึ่งเดือนจะออกรากพอที่เราจะมาจัดรากใหม่ได้ ชำลงไป ขุยมะพร้าวก็เอาชื่นๆพอนะครับอย่าให้ถึงก็แชะ นะ อันนี้ก็ทำให้ดูเดี๋ยวผม ผมเลย เราก็จะได้มีไม้เล่นไปเรื่อยๆ สำหรับท่านที่มีไม้แล้วทำไมมันมันรุดฟอร์มรุดทรงก็ ดีกว่าทิ้ง แต่สำหรับสวนผมนี่บางทีก็ต้องทิ้งดีกว่า <laughs> เพราะมันมากมันปลูกไม่ทัน ก็มีลงขายอยู่ในเพจนะครับมีลงขายทุกวัน ตอเพรมน่าตอหมากเมเปิ้ลอย่างเงี้ย ตัวไหนที่ดูใน YouTube ก็ขออธิบายนะเออเดี๋ยวคุยเรื่องเพรมน่าให้มันเซ็ตก่อน เนี่ยถมถม ถมไปเลยยังไม่ต้องมาห่วงโชว์รากมันหรอกเราต้องการรอรากใหม่มัน ก็ชำเอาประมาณนี้ผม อันนี้ผมจะไม่รดน้ำซ้ำนะเพราะว่า ขุยมะพร้าวผมอะเป็นแช่น้ำยาผสมน้ำยาเร่งรากมาแล้ว ก็จะไว้ประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนออกรากแล้วเราก็ถอนมา อ่าจัดรากใหม่จะจัดบนแผ่นปูนหรือว่าจะ จัด บนอะไรก็ได้ที่สะดวกกันนะพี่น้อง หนึ่งกระถาง แล้วก็ เพื่อไม่ให้มันเสียโอกาส ยังไงเราก็ต้องถอนขึ้นมาแล้วรากที่ผมทำเมื่อกี้เนี่ย นี่ก็ถือเป็นไม้ได้อีกหนึ่งต้น เพราะอย่างที่บอกว่าเพรมน่าน่ะสร้างได้ตั้งแต่ราก ยันยอดยัน ยอดมันเลย ชำทิ้งไว้แล้วค่อยมาหาทรง ชำแอบไว้เลย เพราะยังไงเราก็ถอนขึ้นมาแล้วยังไงเราก็ต้องถอนขึ้นมาเลี้ยงใหม่ นี่ก็ได้อีกหนึ่งต้น ขายวิชาหากิน <laughs> แบ่งปันกันพี่น้องแบ่งปันกันวันไหนมี มี นั่นเวลาว่างทำก็ทำไป วันไหนไม่มีเวลาก็มาซื้อผม กระถางนึงก็ ทำสักสามสี่ต้นก็พอพี่น้องเด่นหนามากก็ไม่ดี นี่ก็ได้เป็นไม้ ทรงบัณฑิตเอ้ยทรงลีลาคดคดงองอ ก็เป็นที่นิยมของคนเล่นบอนไซอยู่นะ จะตัดสั้นไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องมาสร้างใหม่ อีกหนึ่งต้น ไปไหนหมดแล้วรากมันเมื่อกี้เลย ผมตัดทิ้งไว้ไหนหมดแล้ว ทำทิ้งทิ้งเอาไว้ปนปนกัน อีกสักหนึ่งเดือนก็ถอนขึ้นมาแยกกระถาง ถ้าอย่างนี้จะไม่สวยนะเพราะว่าตรงนี้มันจะใหญ่กว่า ตรงนี้มันจะใหญ่กว่าโคน แต่ก็เป็นรากโยง ทำเป็นนี่นี่ เนี่ย ตัดทิ้งไปเลยแตกใหม่ เราจะเรียกลำต้นกันใหม่ อันนี้ก็ทำเป็นชำเป็นรากโยง ถ้าแบบนี้นี่สามารถปลูกในกระถาง เล็กได้เลย ปลูกในกระถางเล็กทำรากโยงได้ แต่ ขี้เกียจเดินไปยิบกระถางใหม่ เดี๋ยวก็ชำไว้ในนี่รวมๆกันไปก่อน อืม ขุยมะพร้าวเพิ่มไปหน่อยนึงเมื่อกี้ได้กด กดแรงไปหน่อย ใส่ไปเลยสี่ต้นห้าต้น เนี่ย ชำรวมกันไว้เงี้ยเลยห้าต้น เดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่ง ค่อยมาทำการถอนแยกออกไปปลูกกระถางใครกระถางมันคือให้รากให้รากใหม่มันเกิดก่อน เป็นเป็นการไล่สวดแบบอยู่ๆอยากทำก็ทำ เออเราวันนี้มาคุยเรื่องไอ้ การซื้อไม้กันนะครับหลายท่านที่ดูใน YouTube ผมอะ จะ บางท่านก็อาจจะเป็นเพราะเข้ามาใหม่นะ ไอ้คลิปที่ลงเป็นบันทึกวิดีโอไว้อะไรเงี้ย มันไม่เหมือนไล่สวดนะพี่น้องนะบางทีคลิปกว่าจะออกอะเป็นเดือนอธิบาย หลายครั้งนะครับเนาะแต่ก็อยากแบบบางท่านเข้ามาใหม่อ่ะ ก็จะถามซื้อปุ๊บ ต้นนี้ รับครับอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันมันนานไงฮะเนี่ย แต่ถ้าไล่สวดอย่างเงี้ยถ้าถามซื้อปุ๊บมันก็ตอบขายได้ปั๊บไงอันนี้เป็นเป็นตอหมากเมเปิลนะพี่น้อง ตอหมากเมเปิลเนี่ยถ้าไล่สวดอย่างเงี้ยแล้วคนไหนชอบก็ ทักถามซื้อได้ตอบได้ทันทีมันก็แตกต่างจากไอ้ วิดีโอที่บันทึกไว้ที่ทำการตัดต่อ อ่ะวันนี้ก็มาทำการแก้ไขทรง คือไม้ที่มันเสีย ที่มันรุดฟอร์มเนี่ย นี่เป็นไม้ที่ตัดแต่งไว้แล้ว เตรียมมาลงกระถางก็เลยนึกได้ว่าเดี๋ยวจะไม่มีคลิปลงดูกัน ก็เลยเอามาทำให้ดู ผมก็จะไม่มีคลิปลง เดี๋ยวพี่ YouTube จะทวง เนี่ยบรรดาไม้ที่แต่งไว้ส่วนที่ยังไม่แต่งก็อีกเป็นกองเลยพี่น้องเนี่ย เห็นไม้ที่ปลูกอยู่ในสวนฮะ โคตรเอาไว้เมื่อวานเนี่ยพอดีเช้านี้ฝนตก ฝนตก ไม่ทำอะไรไม่ได้ก็เลยนั่งแต่ง แต่งก็เลยเออมาทำคลิป ไอ้ไลฟ์สดเพราะว่าถ้าจะมาทำคลิปก็คงยังไม่มีเวลามาตัดตัดต่อคลิปก็เลยทำแบบนี้ เป็นไลฟ์สดไปเลย เอาละเสร็จละสำหรับวันนี้ คลิปนี้นะไลฟ์สดนี่เพราะว่าทำให้ดูทุกต้นมันก็เหมือนกันเลยพี่น้องเราถือว่าเป็นการแก้ไขไม้สำหรับใครไหนที่ ที่มีไม้โอ้ยุงก็เพียงมีเนาะ จะได้มีไม้เล่นกัน แต่ถ้าไม่มีก็มาซื้อผม <laughs> มีนะหมากเมเปิ้ลเพมหน้า ปอทะเลไต้หวัน ผู้ในพลม่วงเจริญ เรือเรียกว่าหลินซานนั่นแหละเออเทียนทะเลเทียนทะเลพ่อเมล็ดอ่ะมะขามพ่อเมล็ดมะขามบีท แต่จะต้นยังเล็กอยู่นะพี่น้องนะ ท่านใดสนใจก็เข้าไปดูได้ในเพจ เพจสวน Korat Bonsai Farm สวนภาษาไทยแล้วก็ Korat Bonsai Farm ภาษาอังกฤษ เป็นเพจอันนั้นจะเป็นเพจสำหรับขายโดยเฉพาะ ก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับ ฝากเข้าไปดู ไปดูต้นไม้มีตะโกตะโกคุดมาใหม่ตะโกโครงสร้างจากป่า เดี๋ยวอนุญาตเลยตะโก ไม่รู้พี่น้องจะเห็นไหม เนี่ย จะเป็นขนาดสองคนยก แต่ฝนมันตกผมก็เลยขี้เกียจไปยกมาเพราะว่าตุ้มมันแฉะมันเป็นไม้ มีทั้งคูดใหม่แล้วก็ มีทั้งไม้ที่แบบคูดเก่า เป็นไม้ไม้ต่อ เอาละคลิปนี้ก็ยี่เกือบยี่สิบนาทีละยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขียวด้วยนะครับ ช่อง Korat Bonsai Farm ก็ฝากเข้าไปดูในเพจด้วยนะครับเพจสวน Korat Bonsai Farm Kbf อ่ะเดี๋ยวคนไหนว่างก็ตามไปดูไลฟ์สดได้ในเพจนะ <laughs> ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ